สวัสดีครับเด็กๆเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนต่อไปนี้นะครับก็คือการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับการซื้อขายนะครับเอาละครับเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลย ยุพาซื้อรองเท้าราคา500บาท ขายไป600บาทยุพาขายรองเท้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้เด็กๆครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรครับ ก็คือยุพาซื้อรองเท้า500บาทขายไป600บาท แล้วโจทย์ต้องการทราบอะไรครับ ก็ต้องการทราบว่ายุพาขายรองเท้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับว่ายุพาขายรองเท้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์จะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ยุพาซื้อรองเท้าราคา500บาทขายไป600บาทตรงนี้แหละครับเราต้องหาก่อนว่า ได้กำไรกี่บาท เด็กๆจะหายังไงครับ นะยุพาซื้อรองเท้าราคา500บาท ขายไปนะครับได้กำไรก็คือ600ลบด้วย500นะครับก็จะได้กำไรเท่าไหร่ครับ100บาทเห็นไหมครับ และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือยุพา ขายรองเท้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่า ถ้ายุพาซื้อรองเท้ามาราคา100บาท ขายไปเนี่ยจะได้กำไรกี่บาท เด็กๆครับดูนะครับเราพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ2บรรทัดนี้เห็นไหมครับ ถ้าเรามาเขียนซ้อนกัน ยุพาซื้อรองเท้าราคา500บาททางด้านซ้ายเห็นไหมครับข้อความของโจทย์เหมือนกันทั้งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับทางขวามือก็เหมือนกันนะครับขายได้กำไรกี่บาทเอาละตอนนี้เราจะไปแสดงวิธีทำแล้วนะครับวิธีทำ นะครับก็สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับเราก็มาเขียนว่ายุพาซื้อรองเท้า500บาทขายได้กำไรนะครับก็คือ600ลบด้วย500ก็จะเท่ากับ100บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าถ้ายุพาซื้อรองเท้าราคา100บาทขายไปได้กำไรกี่บาท ก็คือ100คูณด้วย เศษ100ส่วน500 100ตัวนี้นะก็เป็นตัวเศษนะครับและ500อันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนคูณกัน100คูณ100ใช่ไหมครับ100คูณด้วย100ก็ได้ 10,000นะครับตัวส่วนก็คือ500 10,000 หารด้วย 500 ได้เท่าไหร่ครับ เด็กๆคิดได้ไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ 20 ตอนนี้เราได้แล้วว่าจะขายได้กำไร 20 บาท นั่นก็คือ ยุพาขายรองเท้าได้กำไร 20% นั่นเองก็จะได้คำตอบว่ายุพาขายรองเท้าได้กำไร 20% เอาละครับเรามาดูโจทย์ข้อต่อไปอ้อยซื้อโทรศัพท์ราคา 5,000 บาท ขายไป 4,500 บาทอ้อยขายโทรศัพท์ขาดทุนร้อยละเท่าไหร่เด็กๆครับตอนนี้เราขายขาดทุนเห็นไหมครับดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ อ้อยซื้อโทรศัพท์ราคา 5,000 บาทขายไป 4,500 บาทนะครับราคาขายน้อยกว่าทุนหรือน้อยกว่าที่ซื้อมา อ้อยขายโทรศัพท์ขาดทุนร้อยละเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูนะครับว่า เวลาเราจะแสดงวิธีทำนะครับเราวิเคราะห์โจทย์กันก่อนว่าเราต้องหาอะไรก็คือหาว่าขาดทุนไปกี่บาทนะครับนั่นก็คืออ้อยซื้อโทรศัพท์มานะครับราคา 5,000 บาท ขายขาดทุน 5,000 ลบด้วย 4,500 นะครับก็จะเท่ากับ 500 บาท จากนั้นนะครับแปลความหมายของสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คืออ้อยขายโทรศัพท์ ขาดทุนก็คือร้อยละเท่าไหร่ก็แปลว่า ถ้าซื้อโทรศัพท์ราคา100 บาทขาดทุนกี่บาท เราเอาข้อความไปเรียงซ้อนกันเห็นไหมครับ ข้อความทางซ้าย ก็จะสอดคล้องกันและข้อความทางขวาก็จะสอดคล้องกันดังนั้นเราก็แสดงวิธีทำดังนี้ครับ บรรทัดแรกนะครับก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ซื้อโทรศัพท์ราคา 5,000 บาทขายขาดทุน 5,000 ลบด้วย 4,500 ก็จะเท่ากับ 500 บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าถ้าซื้อโทรศัพท์ราคา 100 บาทนะครับขายขาดทุนกี่บาท ก็เป็น 100 นะครับคูณด้วยเศษ 500 ส่วน 5,000 100 นะครับคูณด้วย 500 ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ 50,000 ส่วนด้วย 5,000 นั่นก็คือ 50,000 หารด้วย 5,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 10 นะครับดังนั้นก็ขาดทุนไป 10 บาท ก็สรุปได้ว่าดังนั้นอ้อยขายโทรศัพท์ขาดทุนร้อยละ 10 ก็ตอบนะครับอ้อยขายโทรศัพท์ขาดทุนร้อยละ 10 ต่อไปนะครับโจทย์ข้อนี้สุดาติดราคากระเป๋า 1,200 บาท ขายจริง 840 บาทจะเห็นว่า ราคาที่ติดไว้ 1,200 บาทขายจริงนะครับ 840 บาท เป็นการลดราคาใช่ไหมครับเพราะนั้นสุดาลดราคากระเป๋ากี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราก็ต้องหาว่าลดราคาจริงๆเนี่ยกี่บาทก่อนนะครับเมื่อทราบว่าลดราคาจริงไปกี่บาทแล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือว่าแล้วถ้าติดราคา100บาทล่ะจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือลดไปกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับเราก็มาหาว่าลดราคาไปกี่บาทได้จาก สุดาติดราคากระเป๋า 1,200 บาทลดราคาไปก็คือ 1,200 ลบด้วย 840 ได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ว่าลดไป 360 บาท จากสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับก็หมายความว่าถ้าสุดาติดราคากระเป๋า 100 บาทจะลดราคาไปกี่บาท นะครับข้อความทางซ้ายมือเห็นไหมครับเหมือนกันนะครับหรือสอดคล้องกันนั่นเองทางขวามือก็คือลดราคาเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ไปแสดงวิธีทำได้ดังนี้ครับ ติดราคากระเป๋า 1,200 บาทลดราคาไป 1,200 ลบด้วย 840 ก็จะเท่ากับ 360 บาท แล้วถ้าติดราคากระเป๋า 100 บาทลดราคากี่บาทครับก็คือ 100 คูณด้วย เศษ 360 ส่วน 1,200 เห็นไหมครับ100 คูณด้วย 360 ก็จะได้ 36,000 ส่วน 1,200 นั่นก็คือ 36,000 หารด้วย 1,200 ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ได้คำตอบเท่ากับ 30 นะครับก็จะลดราคาไป 30 บาทนะครับก็จะสรุปได้ว่าดังนั้นสุดาลดราคากระเป๋า 30% ก็ตอบว่าสุดาลดราคากระเป๋า 30% ครับ เด็กๆครับจะเห็นไหมครับว่าการที่เราจะแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะครับเราจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนแล้ววิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั้นนะครับเราจะต้องหาอะไรก่อนอย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะครับเราจะต้องหากำไรก่อนหาว่าขาดทุนกี่บาทกำไรกี่บาทแล้วก็ลดราคาไปกี่บาทนะครับแล้วก็มา คิดต่อไปว่าแล้วถ้าจะหาต่อ100หลักนะครับก็จะได้คำตอบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นร้อยละนะครับตามที่โจทย์ต้องการให้เราหานั่นเองครับ เด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆแล้วเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ